นัปปะจาก DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ช่วงไซย่าซาก้า นัปปะได้ต่อสู้กับโงกุลแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้ เพราะพลังของคาคารอตหรือโงกุลนั้นมีสูงจนเกินไปมากกว่า 8,000 กันเลยทีเดียวทำให้นัปปะนั้นถูกเบจิต้าโยนขึ้นฟ้า พร้อมเปลี่ยนให้เป็นพลุไฟอันแสนสวยงาม ครั้งที่ 2 จาก DRAGON BALL GT เป็นตอนที่ซุปเปอร์หมายเลข 18 ได้ทำการรวมพลังกันทำให้ประตูนรกได้เปิดขึ้นมาอีกครั้ง นัปปะและตัวละครอื่นๆที่เคยจากโลกนี้ไปก็ขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ แต่ก็ดันซวยที่กลายเป็นว่านัปปะนั้นต้องมาเจอกับเบจิต้าที่สุดแสนจะแข็งแกร่งในภาค GT อีกครั้งทำให้นัปปะไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ก็กลายเป็นพลุไฟอันแสนสวยงามอีกครั้งหนึ่ง โงกุลกัดใครไปแล้วบ้างใน DRAGON BALL ครั้งที่ 1 ในการต่อสู้กับจอมมารพิกโกโลในวัยแก่ โงกุลกำลังจะพ่ายแพ้ลง แต่แน่นอนว่าโงกุลนั้นก็ได้งัดสุดยอดวิชาออกมาใช้ จนทำให้จอมมารพิกโกโลถึงกับเจ็บปวดกันเลยทีเดียว ครั้งที่ 2 ใน Planet Namek Saga โงกุลได้ต่อสู้กับฟรีเซอร์ร่างที่ 4 และโงกุลก็โดนบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนจะไม่ใช่หางรัดคอไว้ โงกุลก็เลยทำการกัดมันซะเลย ครั้งที่ 3 ในคิดบูซาก้าโงกุลในซุปเปอร์ไซย่าขั้น 3 ต่อสู้กับบูร่างเด็ก แต่ว่าจอมบูนั้นเหลี่ยมกัดโงกุลก่อน โงกุลก็เลยแค้นกัดคืนซะเลย ครั้งที่ 4 โงกุลได้กัดท่านบิวในการต่อสู้ครั้งแรก ครั้งที่ 5 ฟรีเซอร์กลับมาโลกอีกครั้งในร่างทอง โงกุลก็เลยกัดมันอีกทีซะเลย ครั้งที่ 6 โงกุลได้กัดท่านวิทย์ในตอนที่กำลังฝึกวิชาอยู่ ครั้งที่ 7 โงกุลได้กัดโบลี่ในภาค The Movie ใครเป็นคนสร้างห้องแห่งกาลเวลาใน DRAGON BALL บางคนอาจจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นั้นถูกสร้างโดยผู้มีพลังเหนือกาลเวลา หรือมีพลังมหาศาลที่ไม่มีใครอาจทัดเทียมได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น มั่วแน่นอนครับ ทฤษฎีต่างๆ นานาเนี่ยมันมั่วหมดเลย เพราะคุณน่าจะลืมข้อมูลตรงนี้ครับว่ามิสเตอร์โปโป้ภายในเรื่อง เขาเป็นคนสร้างให้กับพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าเนี่ยจะต้องคอยมองโลกมนุษย์อยู่ตลอดเวลา รับรู้สถานการณ์ตลอดนะครับ แทบไม่มีเวลาพักผ่อน มิสเตอร์โปโป้เองเนี่ยอยากจะให้พระเจ้ามีเวลาส่วนตัวของตัวเองครับ เลยสร้างห้องแห่งนี้ขึ้นมา เนื่องจาก 1 ปีภายในห้องนั้นก็เท่ากับ 1 วันของโลกมนุษย์นั่นเอง ฉะนั้นไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนสร้างมีพลังมากมายเนี่ยมั่วแน่นอนครับ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้คนที่พูดถึงทฤษฎีต่างๆ นานามากมายเนี่ยมันลืมตัวละครมิสเตอร์โปโป้ไปจริงเหรอครับ เพราะเขาก็พูดไว้นับตั้งแต่โงกุลในวัยเด็กแล้วนะ ลันจิหายไปไหนใน DRAGON BALL บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์โทริยาม่าแกลืมวาดแล้วก็ปล่อยบทบาทนี้ให้หายไป แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีมากกว่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง บทบาทของตัวละครลันจิมีความสำคัญในช่วงวัยเด็กก็จริง แต่เมื่อเข้าสู่วัยโตมันก็ได้จางหายไปใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามหรือหลงลืมกิมมิคตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น หลังจากจบเรื่องราวต่างๆ ลันจิกับเทนชินฮังเนี่ยได้คบหาดูใจกันครับ แต่ด้วยความที่นิสัยของลันจิมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง เพราะทุกครั้งที่เธอจามก็จะเปลี่ยนร่างเป็นผมเหลือง และลันจิเนี่ยก็เคยพูดใส่เทนชินฮังว่า มีพลังมากมายขนาดนี้ทำไมไม่เอาไปหาเงิน มาฝึกวิชาทำไม และทำไมไม่เอาไปปล้นธนาคาร ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับทั้งรันจิและเทนชินฮังเนี่ยก็ไปกันไม่รอด ทั้งสองแยกทางกัน รันจิกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมคือปล้นธนาคาร ส่วนเทนชินฮังก็ทำการฝึกวิชาต่อไป แต่ว่ารันจิเนี่ยก็โผล่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงคิดบูซาก้ามามอบพลังให้กับโงกุลนั่นเองยำฉาจากซีรีส์ DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ยำฉาต่อสู้กับไซไบแมนจนชนะ ด้วยความประมาทยำฉาไม่ระวังตัวทำให้ไซไบแมนกระโดดมากอดรัดฟัดแบบเกๆจากนั้นก็ทำการกามิกาเซ่จนกลายมาเป็นมีมแบบปัจจุบันนี้ ครั้งที่ 2 ช่วงเซลซาก้ายำฉาได้บังเอิญไปเจอกับด็อกเตอร์เกโลหรือหมายเลข 20 จากนั้นด็อกเตอร์เกโลก็ได้เปลี่ยนยำฉาให้กลายเป็นโดนัทเหมือนกับตัวละครอื่นๆในโจโจ้ครั้งที่ 3 ยำฉาได้ร่วมเข้าศึกในฟิวเจอร์ซาก้าแต่ก็เสียชีวิตลงเพราะไม่มีพลังมากพอที่จะกำจัดหมายเลข 17 และ 18 แบบ pure evil มิสเตอร์ซาตานแข็งแกร่งจริงหรือแค่คนขี้โมอย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าภาพจำของแกเนี่ยจะมีแต่ความโมจากการเปิดตัวครั้งแรกในฐานะ World Tournament Champion ในภาคเซลซาก้าก่อนที่จะมีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่งในช่วงบูร่างอ้วนและบูร่างเด็ก2เฟสนี้สำคัญมากนะครับถ้าไม่มีมิสเตอร์ซาตานยังไงทุกคนก็แพ้แน่ๆแหละครับผมถึงแม้ว่าแกจะมีแต่ความโม้แต่ถ้าเทียบกับคนปกติที่ปล่อยพลังไม่ได้แล้วนั้นมิสเตอร์ซาตานแกเก่งจริงๆนะครับในสมัยก่อนที่แกจะขึ้นมาเป็นแชมป์ World Tournament เนี่ยแกเคยโชว์ฝีมือสู้กับซูเปอร์โบบิทแบบง่ายๆเลยนะครับชนิดที่ว่าไม่สามารถแตะตัวมิสเตอร์ซาตานได้เลยแม้แต่น้อยอีกอย่างที่สามารถการันตีได้เลยว่ามิสเตอร์ซาตานเนี่ยมันเก่งจริงและแข็งแกร่งนะครับคือเรื่องของดวงที่แกเนี่ยไม่เคยตายสักครั้งภายในเรื่องครับและไม่มีใครสามารถเอาชนะแกได้เลยด้วยซ้ำเพราะทุกครั้งที่มีภัยร้ายเข้ามาหาตัวเนี่ยความดวงดีก็จะทำให้แกรอดมาได้ทุกครั้ง ทรังค์จาก DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ช่วงคิดบูซาก้าเป็นตอนที่จอมันบูร่างเด็กกำลังจะทำลายล้างโลกโงกุลและเบจิต้าพยายามจะช่วยเหลือทุกคนไว้แต่ก็ทำไม่สำเร็จเลยจำใจต้องปล่อยให้โกฮังทรังค์พิกโลและคนอื่นแหลกสลายไปพร้อมกับโลกใบนี้ที่กำลังระเบิดเพราะจอมมารบูร่างเด็กลาดิสจากซีรีส์ DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ช่วงไซย่าซาก้าโงกุลและพิกาโลได้ต่อสู้กับลาดิสที่ได้บุกมาโลกแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังไหวเนื่องจากลาดิสในตอนนั้นแข็งแกร่งซะเหลือเกินทำให้โงกุลต้องไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงลาดิสแบบเกๆจากนั้นพิกาโลก็ได้ใช้ท่าไม้ตายลำแสงมารพุ่งทะลุลาดิสและโงกุลในเวลาเดียวกัน ครั้งที่ 2 ใน DRAGON BALL GT ช่วงซุปเปอร์หมายเลข 17 ลาดิสได้หลุดออกจากนรกมาและดันมาเจอเบจิต้าซึ่งแน่นอนว่าคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนอกเหนือการจากไปของลาดิสแล้วนั้นตัวละครนี้ยังพอมีบทบาทอยู่บ้างในช่วงคิสบูซาก้าเป็นตอนที่ซุปเปอร์ไซย่าขั้น 3 ต่อสู้กับบูร่างเด็กนั่นเองและทำให้เราได้เห็นว่าลาดิสรวมถึงนักสู้คนอื่นที่เคยสู้กับโงกุลกำลังประเมินพลังอยู่ว่าโงกุลนั้นจะปกป้องโลกใบนี้รวมถึงพิภพแห่งนรกไว้ได้สำเร็จหรือเปล่า โกฮังตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งใน DRAGON BALL ครั้งที่ 1 ช่วงคิดบูซาก้าเป็นตอนที่จอมารบูร่างเด็กออกมาอาละวาดโงกุลกับเบจิต้าพยายามจะยับยั้งแต่ก็ทำไม่สำเร็จทำให้จอมารบูร่างเด็กนั้นได้พยายามจะระเบิดโลกใบนี้โงกุลช่วยเหลือทุกคนไว้ไม่ได้รวมถึงโกฮังด้วยเลยต้องช่วยเดนเด้และมิสเตอร์ซาตานว้าไปอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะหนีจากการทำลายล้างโลกของจอมารบูร่างเด็กครั้งที่ 2 ช่วง Android Future Saga เป็นตอนที่โงกุลป่วยในโลกอนาคตและจากโลกนี้ไปทำให้ไม่มีใครฝึกวิชาให้กับโกฮังนักสู้คนอื่นก็จากโลกนี้ไปแล้วเหลือเพียงแค่โกฮังกับทังที่มีซูเปอร์ไซย่าขั้นหนึ่งแต่กว่าทังจะแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าได้สุดท้ายแล้วโกฮังก็ได้สู้จนสุดชีวิตและก็จากโลกนี้ไปด้วยท่าการต่อสู้แบบเท่ๆ โกเทนจาก DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ช่วงคิดบูซาก้าเป็นตอนที่จอมันบูร่างเด็กได้ระเบิดโลกใบนี้ทิ้งโงกุลและเบจิต้าไม่สามารถช่วยเหลือโกฮังและคนอื่นๆไว้ได้เลยจำใจต้องช่วยมิสเตอร์ซาตานและเดนเด้วาร์ปไปอีกโลกหนึ่งครั้งที่ 2 ใน DRAGON BALL ซูเปอร์เป็นตอนที่แบ็กโกคูหรือโงกุลร่างดำได้บุกมาหาทุกคนในโลกปัจจุบันและก็ทำการเยาะเย้ยโงกุลในร่างหลักว่าตอนที่ตัวเขานั้นได้บุกไปอีกจักรวาลหนึ่งได้ทำการสังหารจีจี้รวมถึงครอบครัวโงกุลและก็ได้ยึดร่างโงกุลจนกลายเป็นโกคูแบ็กแบบที่เราเห็นนั่นเองน่าสงสารจีจี้และโกเทนซะเหลือเกิน เบจิต้าฆ่าคนไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งใน DRAGON BALL นับแค่เนื้อเรื่องหลักไม่รวม The Movie ไทม์ไลน์อื่นยกเว้นภาค GT ครั้งที่ 1 เบจิต้าสังหารไซเบแมนจากการฝึกวิชาตอนเด็กครั้งที่ 2 เบจิต้าโยนนัปปะขึ้นฟ้าจากนั้นก็ทำการฆ่าทิ้งครั้งที่ 3 เบจิต้าได้สังหารกุยในดาวนาเมกครั้งที่ 4 เบจิต้าได้ปล่อยพลังใส่โดโดเลียจนตายครั้งที่ 5 เบจิต้าต่อยซาบอนจนท้องทะลุครั้งที่ 6 7 8 9 คือหน่วยรบกีนิวเบจิต้าได้สังหารทั้งหมดยกเว้นหัวหน้ากีนิวเพียงคนเดียวที่กลายเป็นกบและหนีไปได้ครั้งที่ 10 เบจิต้าปล่อยพลังใส่แอนดรอยหมายเลข 19 จนตายครั้งที่ 11 เบจิต้าปล่อยพลังใส่ปุยปุยลูกสมุนของบาบิดี้จนตัวระเบิดตายครั้งที่ 12 เบจิต้าปล่อยพลังใส่ทาโกม่าลูกสมุนของฟรีเซอร์ใน DRAGON BALL ซูเปอร์จนตัวระเบิดตายครั้งที่ 13 นัปปะที่หลุดออกจากขุมนรกมาสู่โลกได้เจอกับเบจิต้าอีกครั้งใน DRAGON BALL GT แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากสุดท้ายแล้วเบจิต้าก็ทำการสังหารนัปปะทิ้งอีกครั้งหนึ่งแบบไม่มีเยื่อใยโงกุลฆ่าคนไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งใน DRAGON BALL นับเฉพาะเนื้อเรื่องหลักไม่นับไทม์ไลน์อื่นหรือ The Movie ยกเว้นภาค GT เท่านั้นครั้งที่ 1 2 ลูกสมุนของจอมมารพิกโกโลทัมโบลีนและดัม ครั้งที่ 2 โงกุลได้ใช้พลังขึ้นเต่าแขนเดียวพุ่งเข้าใส่ร่างของพิกโกโลจนตาย ครั้งที่ 3 โงกุลสู้กับยากรที่สามารถดูดพลังได้โดยเป็นลูกสมุนของบาบิดี้ โงกุลเลยปล่อยพลังเข้าปากจากนั้นยากรก็ท้องแตกตาย ครั้งที่ 4 โงกุลใช้บอลเกงกิปาใส่คิดบูจนตาย ครั้งที่ 5 โงกุลได้ย้อนเวลากลับมาและได้ใช้พลังขึ้นเต่าปล่อยใส่ฟรีเซอร์จนตายใน DRAGON BALL ซูเปอร์ ครั้งที่ 6 โงกุลได้ใช้พลังซูเปอร์ไซย่าโฟปล่อยพลังขึ้นเต่า 10 เท่าใส่เบบี้ที่กำลังหนีไปนอกโลก ครั้งที่ 7 โงกุลได้ใช้หมัดมังกรพุ่งเข้าใส่ซูเปอร์หมายเลข 17 จากนั้นก็ใช้พลังขึ้นเต่าสังหารอีกทีหนึ่ง ครั้งที่ 8 โงกุลได้รวบรวมพลังจากทั้งจักรวาลเพื่อใช้บอลเกงกิปราบโอเมก้าเชนรอนได้สำเร็จในตอนท้าย และจากโลกนี้ไปอย่างสงบดาวท่านไคโอระเบิดไปแล้วกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 จากมังงะ DRAGON BALL ซูเปอร์เป็นตอนที่โงกุลยังไม่มาโลก ณ ตอนนั้นท่านบิวหัวร้อนครับ เลยไปเที่ยวหาท่านไคโอ และด้วยความหงุดหงิดก็เลยระเบิดดาวท่านไคโอซะเลย ครั้งที่ 2 จาก DRAGON BALL แซดช่วงเซลซาก้า ณ ตอนนั้นเซลกำลังพ่ายแพ้ให้กับโกฮังครับ และแน่นอนว่าต้องการจะให้โลกใบนี้ระเบิดไปด้วย โงกุลเลยทำหน้าที่พ่อที่แสนดี พาเซลวาร์ปไปที่ดาวไคโอ จากนั้นก็ตู้มกลายเป็นโกโก้ขัน ครั้งที่ 3 โงกุลได้ต่อสู้กับท่านบิวใน DRAGON BALL ซูเปอร์และได้แปลงร่างเป็นไซย่าขั้นที่ 3 ปล่อยพลังออกไปแบบเต็มหมัดแต่ไม่โดนท่านบิว กลายเป็นว่าดาวไคโอระเบิดกลายเป็นหลุมซักอย่างนั้น ครั้งที่ 4 เป็นตอนที่โงกุลพาหมายเลข 17 วาร์ปมาที่ดาวไคโอ เพราะคิดว่าตัวร้ายนั้นกำลังกดระเบิด แต่มันก็กลายเป็นว่าระเบิดที่อยู่ในมือเป็นแค่ของเล่นเท่านั้นเอง อันนี้แถมเฉยๆไม่มีอะไร ใครต่อสู้เก่งที่สุดใน DRAGON BALL คนส่วนใหญ่ก็จะต้องบอกว่าเป็นโงกุล เบจิต้า พิโกโล หรือว่าโกฮัง แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับ คนที่ต่อสู้เก่งที่สุดใน DRAGON BALL ก็คือท่านผู้เฒ่าเต่านั่นเอง เหตุที่แกต่อสู้เก่งที่สุดนะครับ มันมาจากที่แกเนี่ยมีประสบการณ์สูงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอด ความคิด แนวคิด และวิถีชีวิตของแก คุณอาจจะมองว่าท่านผู้เฒ่าเต่าเป็นแค่นักสู้หื่นกามคนหนึ่งที่บ้าดูหนังสือโป๊ไปวันๆแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าศึก Tournament of Power เนี่ยในช่วงท้ายของเรื่องท่านผู้เฒ่าเต่าก็สามารถปราบนักรบไปได้ถึง 2 คนด้วยกันนะครับ นี่ยังไม่รวมกับในมังงะที่ท่านผู้เฒ่าเต่าเคยต่อสู้กับจิเลนที่แข็งแกร่งโคตรๆแต่จิเลนก็ยังไม่สามารถปราบท่านผู้เฒ่าเต่าได้เลยครับแถมโดนท่านผู้เฒ่าเต่าตบไปอีกต่างหากจะบอกว่าแกต่อสู้ไม่เก่งก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะประสบการณ์แกสูง แกรู้ว่า limit แกเป็นยังไง แกก็จะเลือกใช้วิธีอื่นในการต่อสู้แทนมีใครยังไม่เคยตายบ้างใน DRAGON BALL นับแค่ไทม์ไลน์หลักของ DRAGON BALL แซดเท่านั้น คนที่ 1 ท่านไคโอชิน ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากให้ตายมากตอนภาคจอมันบู แต่ตอนนี้ก็เฉยๆไปแล้ว คนที่ 2 จอมมารบูร่างอ้วนยังไม่เคยตายแม้แต่ครั้งเดียวครับ ถึงแม้ว่ามันจะโดนกินเข้าไปแต่มันก็ยังไม่ตายอยู่ดี แถมยังออกมาต่อสู้ในตอนท้ายอีกกับจอมมารบูเด็ก คนที่ 3 มิสเตอร์ซาตาน เป็นตัวละครที่ผมเคยเกลียดในภาคเซลครับ แต่พอโตขึ้นมาแล้วย้อนกลับไปดูดันชอบเฉย ผมชอบความโม้ของมันมากๆ แถมมิสเตอร์ซาตานเคยสู้กับจอมมารบูร่างเด็กด้วยนะ แล้วประเด็นคือจอมมารบูร่างเด็ก เอาชนะมิสเตอร์ซาตานไม่ได้ด้วย อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ มิสเตอร์ซาตานเคยสู้จริงๆ และไม่สามารถเอาชนะได้ครับ หลบทุกการโจมตีได้หมด จะบอกว่าเขาฟลุกก็คงจะไม่เชิงกันนะครับ เรียกว่าโคตรดวงดีจะดีกว่า เทนชินฮังจากซีรีส์ DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ใน DRAGON BALL ช่วงไซย่าซากาเทนชินฮังได้สละชีวิตตัวเองโดยการปล่อยพลังทั้งหมดใส่นัปปะ แต่นั่นก็ไม่เป็นผลดี เพราะสุดท้ายแล้วนัปปะก็แทบไม่ได้รับ damage อะไรเลย ครั้งที่ 2 ในฟิวเจอร์ซากาโงกุลในโลกอนาคตได้เสียชีวิตลงจากโรคหัวใจทำให้ทุกคนนั้นต้องออกไปต่อสู้กับหมายเลข 17 และหมายเลข 18 แต่ไม่ว่าจะรวมพลังกันยังไงก็ไม่สามารถต่อสู้ได้ และถูกทั้งคู่สังหารไปจนสิ้น ครั้งที่ 3 ในมาจินบูซาก้าในตอนแรกเทนชินฮังยังไม่ตาย เดนเด้ได้ช่วยไว้ แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดี เพราะบูร่างเล็กได้ระเบิดดาวโลกทิ้งทั้งดวง ในฉากนี้มีคนเข้าใจผิดอยู่นะครับ เพราะจอมารบูพยายามทำลายโลกถึง 2 ครั้ง ในครั้งแรกเป็นร่างผอมนะครับที่ปล่อยพลังลงมา ส่วนครั้งที่ 2 เป็นร่างบูเด็กที่ต้องการจะพังโลกนี้ทิ้ง เหตุผลที่เบจิต้าไม่มีซูเปอร์ไซย่าขั้น 3 ในความเป็นจริงแล้วซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 มันอาจจะดูเท่ดูเก่งนะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างมหันต์คือการที่มันดูดเวลาชีวิตของเรานั่นเอง ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ อายุขัยยิ่งสั้นลง ในภาคจอมันบูมีบอกไว้นะครับทำให้ในตอนหลังเนี่ยโงกุลก็แทบจะไม่ใช้ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 เลยในภาคซูเปอร์ นานๆทีจะโผล่ออกมาให้เห็น ส่วนทำไมเบจิต้าไม่มีนั้น ผมคิดว่าตัวเบจิต้าเองรับรู้ถึงข้อเสียตรงนี้ เลยคิดว่าจะฝึกซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 2 จนให้มันเป็น full power ไปเลยดีกว่า และผลสรุปจากการฝึกฝนของเบจิต้าก็ออกมาเป็นซูเปอร์เบจิต้าแบบที่เราได้เห็นกันนั่นเอง มันคือซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 2 แหละครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของตัวเบจิต้า ตรงนี้มันมีความชัดเจนอยู่นะครับ เหมือนทั้งในโลกอนาคตที่กลายเป็น full power ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 2 และมีดาบลำแสงออกมานั่นเอง เหตุผลที่โงกุลไม่ชุบชีวิตคุณปู่โกฮังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใน DRAGON BALL คุณปู่ที่คอยดูแล คอยชุบเลี้ยง คอยฝึกวิชาเอาใจใส่โงกุลในตอนเด็กนั้น ได้เสียชีวิตไปอย่างเนิ่นนาน ตอนเด็กโงกุลได้เผลอแปลงร่างเป็นลิงยักษ์และเหยียบคุณปู่ตาย แต่คุณปู่ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปได้ขอร้องกับโงกุลว่าอย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เดิมทีแล้วโงกุลเคยมีแผนที่จะฟื้นคืนชีพคุณปู่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็เป็นตัวคุณปู่เองนั่นแหละที่ขอร้องต่อหลานว่า อย่าฟื้นคืนชีพแก ให้เอาประโยชน์จาก DRAGON BALL ไปทำอย่างอื่น และตัวแกเองต้องการจะเฝ้าดูโงกุลจากปรโลกอย่างห่างๆแบบห่วงๆ พูดถึงจุดนี้แล้วผมขนลุกแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งและกินใจมาก ปู่โกฮังคอยเฝ้าดูโงกุลมาตลอดไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน คุณปู่โกฮังรักโงกุลมากขนาดไหนใน DRAGON BALL การตายของปู่โกฮังเกิดจากการที่โงกุลกลายร่างเป็นลิงยักษ์และเหยียบแก แต่แกก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใดนะครับ ยังมีการสอนหลานว่าอย่าโทษตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้น และความรักที่คุณปู่โกฮังมอบให้โงกุลนั้นไม่ได้จางหายไปไหนเลย ในวัยเด็ก คุณปู่โกฮังยังคงห่วงโงกุลอยู่ ในตอนที่โงกุลวัยเด็กไปขอร้องให้ท่านแม่เฒ่านักดูดวง ช่วยเหลือก็ได้มีการทำข้อตกลงบางอย่าง และได้ต่อสู้กับชายปริศนา ซึ่งชายคนนั้นก็คือ คุณปู่โกฮัง และแกคิดถึงหลานตัวเองมาก แค่ต้องการจะรู้ว่าหลานของตัวเองนั้นแข็งแกร่งพอ และสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหม ฉากนี้เรียกน้ำตาได้ดี อีกฉากหนึ่งที่เรียกน้ำตาได้เหมือนกัน คือตอนที่โงกุลกับจีจี้ลงไปในปรโลก และพบเจอกับคุณปู่โกฮัง โงกุลเลยได้แนะนำให้รู้ว่าตอนนี้โงกุลกำลังจะแต่งงานกับจีจี้แล้ว บาดักพ่อของโงกุลตายหรือยังใน DRAGON BALL เนื้อเรื่องจาก The Movie จะทำให้เห็นว่าบาดักนั้นยังไม่ตาย จากพลังของฟรีเซอร์นั้นได้ส่งบาดักกลับไปสู่อดีต และได้พบเจอของปู่ฟรีเซอร์ บาดักได้กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าและสามารถเอาชนะปู่ของฟรีเซอร์ได้ จากนั้นปู่ของฟรีเซอร์ได้บอกถึงความน่ากลัวที่ชาวไซย่าสามารถแปลงร่างได้ทำให้ฟรีเซอร์นั้นฝังใจและกลัวว่าชาวไซย่าจะกลายเป็นแบบนั้น แบบที่ปู่ตัวเองเจอ แต่คนส่วนใหญ่กลับมองว่าเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในภาค The Movie นั้นน่าจะเป็นการโปรโมตตัวเกมการ์ดอย่าง Super Dragon Ball Hero และเกมแนวต่อสู้อย่าง Dragon Ball Xenoverse โดยทั้งสองเกมมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับกาลเวลา ประเด็นเวลาการย้อนเวลาเยอะแยะเต็มไปหมด แถมตัวเกมทั้งสองภาคยังมีตัวหลักของฝั่งวายร้ายเป็นบาดักพ่อโงกุลอีกต่างหาก ดังนั้นผมขอสรุปในมุมมองของตัวผมเองว่าบาดักพ่อของโงกุลตายไปแล้ว และ The Movie ที่เราดูเป็นแค่การโปรโมทเกมก็เท่านั้น คอมเมนต์นี้ถามว่า DRAGON BALL มีทั้งหมดกี่ภาค ภาคที่1 DRAGON BALL Saga เป็นช่วงเวลาที่โงกุลในวัยเด็กได้ออกเดินทาง และจบลงด้วยการต่อสู้กับพิกโกโลในวัยหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง ภาคที่2 DRAGON BALL Z Saga จะแบ่งออกเป็น 4 เฟสด้วยกัน เฟสที่ 1 เป็นไซย่า Saga ช่วงที่เบจิต้าบุกมาโลก เฟสที่ 2 เป็น Planet Namek Saga ที่โงกุลได้ซูเปอร์ไซย่าขั้นแรก เฟสที่ 3 เป็น Android Saga ที่ต่อสู้กับเซลในตอนท้าย เฟสที่ 4 เป็นมาจินบู Saga นับว่าเป็นหนึ่งในเฟสที่ยาวที่สุดของ DRAGON BALL Z เลยก็ว่าได้ ภาคที่3 DRAGON BALL ไคหรือ DRAGON BALL Z นั่นแหละ แต่เป็นการรีเมคอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ดูภาพที่สวยงามขึ้น ภาคที่4 DRAGON BALL ซูเปอร์การกลับมาสุดยิ่งใหญ่ของ DRAGON BALL แต่บางคนก็ดันไม่ชอบเพราะมองว่า DRAGON BALL Z มันควรจบลงแค่นั้น ภาคที่5 DRAGON BALL ไดมาเนื้อเรื่องย่อคือทุกคนโดนย้อนให้กลับกลายเป็นเด็กและต้องออกผจญภัยกันอีกครั้งหนึ่งกำหนดฉายช่วงปลายปี 2024 นี้ ปิดท้ายกันด้วย DRAGON BALL GT ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกนับรวมเป็น canon เพราะว่า DRAGON BALL GT นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฉลอง 10 ปี DRAGON BALL เท่านั้นเอง แต่แฟนคลับบางคนก็ชอบ ในขณะที่บางคนมองว่ามันไม่สมดุลและไม่ควรนับรวมในจักรวาลหลักเลยด้วยซ้ำทำไมหยำฉาแม่งกากเหลือเกิน และไม่มีทีท่าว่าจะเก่งขึ้นเลย แม้แต่น้อย ในความเป็นจริงแล้วหยำฉามันไม่ได้ฝึกวิชามานับตั้งแต่มาจินบูซาก้าแล้วนะครับ เพราะตัวหยำฉาเองรู้ถึงขีดจำกัดต่างจากเทนชินฮัง ที่ถึงแม้ว่าขีดจำกัดตัวเองจะมี แต่ก็ยังคงฝึกจิตฝึกกายภาพตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำให้ในภาคซูเปอร์ก็เลยมีบทเด่นขึ้นมานั่นเอง ส่วนหยำฉาเป็นตัวละครกากยังไงก็ยังคงกากแบบนั้นตายแบบไหนในท่าไซไบแมนก็ตายแบบนั้นในภาคซูเปอร์ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าตายแล้วกันเพราะท่านี้มันตีไปว่าตายพิกโกโลใน DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 เกิดขึ้นในตอนไซยาซาก้าพิกโกโลได้เอาตัวเองไปบังพลังของนัปปะไว้ทำให้โกฮังนั้นรอดปลอดภัยส่วนพิกโกโลนั้นก็ตายจากโลกนี้ไป ครั้งที่ 3 มาจินบูซาก้าแน่นอนฉากนี้ตายหมดครับตายกันทั้งโลกเลยเพราะว่ามาจินบูนั้นนอกจากจะกลืนกินแล้วมันยังใช้พลังปราบคนทั้งหมดทั้งโลกถ้าไม่เชื่อดูฉากนี้ เห็นไหมครับ มันรอไม่ไหว มันฆ่าทิ้งทั้งโลกเลย ช่วงที่ 4 GT Saga เป็นช่วงที่เบบี้สิงร่างโกฮังและมาสู้กับพิกโกโล แต่พิกโกโลนั้นก็ตายง่อยเกินเพราะโดนพลังคลื่นเต่าแล้วก็ตายจบแค่นั้นเลย ครั้งที่ 5 ใน DRAGON BALL ซูเปอร์เป็นช่วงที่ฟรีเซอร์กลับมาโลกอีกครั้งหนึ่ง และพาพรรคพวกกลับมาด้วย ฟรีเซอร์ได้ทำการสังหารพิกโกโลต่อหน้าโกฮัง มนุษย์โลกคนไหนเก่งที่สุดใน DRAGON BALL นับแค่ภาคหลักและภาค GT เท่านั้น คนส่วนใหญ่ก็จะต้องบอกว่าเป็นคูริลิน ทันบุเทาเต่าเถาไปไปอาราเล่นู่นนี่นั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งตัวละครชาวมนุษย์ที่ถูกหลงลืมไปครับผม นั่นคืออูบุนั่นเอง เป็นหนึ่งในตัวละครที่กลับมาเกิดใหม่จากจอมมารบูนะครับสำหรับใครที่งงและจำไม่ได้นะครับโงกุลเคยพูดไว้ตอนปราบจอมมารบูคิดด้วยบอลเกงกินะครับว่าให้กลับมาเกิดใหม่และสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนเขาก็กลับมาเกิดใหม่นั่นเองเป็นชาวมนุษย์โลก และได้มาสู้กับโงกุลในตอนท้ายของภาค DRAGON BALL แซนะครับผมและแข็งแกร่งมากๆนะครับขนาดโงกุลเนี่ยยังยอมรับในความแข็งแกร่งของอุบุในวัยเด็กเลยนะครับผมแถมพอมาอยู่ในภาค GT นะครับอูบุยังรวมร่างได้อีกต่างหากนะครับกับจอมมันบู และไปต่อสู้กับเบบี้ถึงแม้ว่าบทของเขานะครับในตอนที่รวมร่างกับเบบี้ไปแล้วจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ แต่ก็นับได้ว่าเป็นมนุษย์โลกที่แข็งแกร่งมากๆนะครับคงจะไม่มีมนุษย์โลกคนไหนเนี่ยที่แข็งแกร่งได้มากมายขนาดนี้อีกแล้วย้ำฉาอกหักเพราะถูกเบจิต้าแย่งบูมาไป ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะหยำฉามันเจ้าชู้นะครับ ไม่เคยโดนเบจิต้า NTR แต่อย่างใดมันเจ้าชู้นั่นเอง ในเนื้อเรื่องส่วนนี้นะครับถูกเปิดเผยภายในเกม DRAGON BALL คาคารอตเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับและถูกนับเป็นจักรวาลหลักนั่นเอง โดยอาจารย์อากิระโทริยาม่าของเรานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในเนื้อเรื่องส่วนนี้นะครับจะทำให้เราได้เห็นว่าหยำฉาเนี่ยมันคบผู้หญิงทั้งหมด 5 คนในเวลาเดียวกันนับรวมบูมาแล้วนะครับและพวกเธอเนี่ยได้รู้ความจริงนะครับจากการสะกดรอยของหยำฉา พวกเธอเนี่ยรับไม่ได้นะครับที่หยำฉาเนี่ยทำตัวเจ้าชู้และทำตัวน่าสงสารนะครับพวกเธอก็เลยปล่อย monster เนี่ยออกมารุมกระทืบหยำฉา และก็เป็นตัวเรานั่นแหละนะครับภายในเกมที่จะต้องคอยปกป้องหยำฉาให้สามารถลอดเงื้อมือจากเหล่า monster ไปได้ไม่งั้นคงจะตายในฉากนี้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นใครที่เข้าใจผิดว่าเบจิต้าแย่งหยำฉาเอ้ยพ่อมึงเบจิต้าแย่งบูมาไปจากหยำฉาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับคอมเมนต์นี้ถามว่าโลกใน DRAGON BALL ระเบิดไปแล้วกี่ครั้งครั้งที่ 1 จากมาจินบูซาก้าจอมมารบูเด็กได้พยายามจะทำลายโลกในครั้งแรกแต่โดนเบจิต้าขัดขวางไว้ในครั้งที่ 2 จอมมารบูได้ปลดปล่อยพลังออกมาทั้งหมดทำให้โลกนั้นสลายหายไปครั้งที่ 2 จาก DRAGON BALL ซูเปอร์อีเวนต์การกลับมาของฟรีเซอร์ด้วยความที่ฟรีเซอร์นั้นต้องการจะแก้แค้นโงกุลและเบจิต้าเลยได้กลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่งแต่ผลกลายเป็นว่าแม้จะเป็นโกลเด้นฟรีเซอร์แล้วก็ยังไม่สามารถชนะโงกุลและเบจิต้าได้ด้วยความพ่ายแพ้และอับอายฟรีเซอร์เลยใช้วิชาเหลี่ยมทำการปล่อยพลังลงพื้นเพื่อให้ทุกคนตายไปพร้อมกับโลกใบนี้รวมถึงตัวฟรีเซอร์ด้วยแต่สุดท้ายแล้วโลกก็ถูกช่วยเหลือไว้โดยท่านวิทย์นั่นเองที่ย้อนเวลากลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 3 ใน DRAGON BALL ซูเปอร์จากอีเวนต์โกคูแบ็กได้ทำการรวมร่างกับซามัตสึและทำการยึดครองจักรวาลแห่งนี้และไม่มีใครปราบได้โงกุลเลยเหลี่ยมคืนโดยการเสกท่านเซนโอมาและทำการลบโลกใบนี้รวมถึงจักรวาลทิ้งทั้งหมด พิกโกโลใน DRAGON BALL เคยแขนขาดไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 จาก DRAGON BALL ซาก้าเป็นการต่อสู้ระหว่างโงกุลทำให้พิกโกโลนั้นสูญเสียแขนไป ครั้งที่ 2 จาก DRAGON BALL แซดเป็นช่วงที่ลาดิสบุกมาโลก และพิกโกโลนั้นก็ได้ไปต่อสู้ แต่โดนลาดิสตัดแขนซะอย่างนั้น ครั้งที่ 3 จากเซลซาก้าพิกโกโลเจอกับเซลร่างแรกแต่ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้จนโดนเซลนั้นจับมารัดกอดฟัดแบบเก๋ๆทำการดูดพลังผ่านแขนพิกโกโลจนแขนขาด ครั้งที่ 4 จากมาจินบูซาก้าเป็นช่วงที่พิกโกโลโดนดามูล่าสาปให้กลายเป็นหิน และทั้งได้มาเจอทำการผลักพิกโกโลล้มลงจนแขนขาดทั้งสองข้าง ครั้งที่ 5 จาก DRAGON BALL ซูเปอร์โกฮังและพิกโกโลได้มาฝึกวิชากัน โกฮังนั้นได้ทำการตัดแขนพิกโกโลเพราะคิดว่าน่าจะเป็นตัวปลอม ครั้งที่ 6 ใน DRAGON BALL ซูเปอร์ EP ที่ 106 พิกโกโลโดนตัดแขนใน Tournament of Power ครั้งที่ 7 ใน DRAGON BALL The Movie Super Hero ตอนที่พิกโกโลต่อสู้กับเซลแม็ก เซลแม็กได้ทำการปล่อยพลังใส่แขนพิกโกโลจนขาด คอมเมนต์นี้บอกว่าโงกุลตายไปแล้วเพราะถูกฟรีเซอร์ฆ่า ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น โงกุลไม่เคยถูกฟรีเซอร์ฆ่าแต่อย่างใด การต่อสู้ในดาวนาเมกของโงกุลเคยเข้าไปอยู่ในเครื่องฟื้นฟูหนึ่งครั้ง เนื่องจากการต่อสู้ที่ยาวนานกับหน่วยรบกีนิวและตัวละครอื่นๆทำให้โงกุลต้องไปอยู่ในตู้ฟื้นฟู หลังจากออกมาก็แข็งแกร่งมากขึ้นตามรูปแบบของชาวไซย่า จากนั้นแล้วโงกุลก็ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าไปสู้กับฟรีเซอร์ หลังจากที่กำลังจะพ่ายแพ้ให้กับโงกุลฟรีเซอร์ได้ระเบิดดาวดวงนี้ทิ้ง แต่แล้วโงกุลก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับฟรีเซอร์แต่อย่างใด บางคนบอกว่าโดนแมกมาตายไม่จริง เพราะในเรื่องช่วงหลังได้เปิดเผยว่าโงกุลได้หายานรบของฟรีเซอร์เจอ และทำการขับออกไป และได้ไปฝึกวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตา จะเห็นได้ว่าช่วงที่ทุกคนกลับไปโลกแล้ว มีการขอพรฟื้นฟูให้เอาชีวิตโงกุลกลับมา แต่เทพเจ้ามังกรก็ไม่สามารถทำได้เพราะโงกุลยังไม่ตายนั่นเอง ฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าโงกุลตายไปแล้วช่วงฟรีเซอร์มั่วแน่นอน โงกุลจากซีรีส์ DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ในครั้งแรกโงกุลเสียชีวิตจากการต่อสู้กับลาดิส โงกุลและพิกาโลไม่แข็งแกร่งพอทำให้โงกุลนั้นตัดสินใจที่จะเสียสละตัวเองไปกอดลาดิสไว้แบบเก๋ๆพิกาโลเลยได้ใช้ลำแสงมารพุ่งใส่ลาดิสและโงกุลจนเสียชีวิตในที่สุด ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในช่วงเซลเกมซาก้าโกฮังได้เอาชนะเซลได้ แต่เซลในขั้น 2 นั้นก็ไม่ยอมแพ้ และต้องการจะระเบิดโลกใบนี้ โงกุลเลยทำหน้าที่พ่อที่แสนดี พาเซลว้าไปที่ดาวของไคโอ และแน่นอนดาวท่านไคโอก็ระเบิดอีกแล้ว ครั้งที่ 3 โงกุลจาก GT Saga เป็นช่วงที่สู้กับโอเมก้าชินลอน โงกุลได้เสียชีวิตไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ด้วยการทำข้อเสนอสุดพิเศษกับเทพเจ้ามังกร โงกุลเลยได้มีชีวิตอีกครั้ง และลุกขึ้นมาปราบโดยการปาบอลเกงกิใส่โอเมก้าชินลอน หลังจากนั้นโงกุลก็ได้สลายไปพร้อมกับลูก DRAGON BALL ทั้ง 7 ลูก
โงกุลจะกลับมากินข้าวเย็นหรือเปล่า
คูริลินจากซีรีส์ DRAGON BALL ตายไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 จาก DRAGON BALL โกคูคิดซากาคูริลินได้พบเจอกับลูกสมุนของพิกโกโลที่มีชื่อว่าทัมบาลินหรือทัมโบลิน โดยมาทำการเหยียบหัวของคูริลิน จากนั้นวิญญาณก็ได้ออกจากร่างและเป็นเหตุให้เสียชีวิตไป ครั้งที่ 2 จากแพลเน็ตนาเมกซากาฟิเซอร์ได้ทำการใช้พลังบีบตัวคูริลินจนแตกระเบิดออกมาเป็นโกโก้คัน ครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในอีเวนต์ Android Future Saga ช่วงที่โงกุลเกิดอาการโรคหัวใจและไม่สามารถออกไปต่อสู้กับหมายเลข 19 ได้ทำให้โงกุลเสียชีวิตลงในช่วงโลกอนาคต Android หมายเลข 18 และ 17 ได้ออกไล่ล่าสังหารผู้คนรวมถึงคูริลินด้วย ครั้งที่ 4 จากมาจินบูซาก้าคูริลินที่โกรธแค้นต่อจอมานบู ได้ทำการเข้าต่อสู้ แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเม็ดโกโก้ให้กับจอมานบูซะอย่างนั้น ครั้งที่ 5 จาก DRAGON BALL GT Saga เป็นช่วงอีเวนต์ของซูเปอร์หมายเลข 17 ได้ทำการสังหารคูริลินต่อตาหมายเลข 18 เพื่อเป็นการล้างแค้นที่ไม่ยอมเข้าร่วม